หลังจากการค้นหาความจริงได้ข้อสรุปแล้ว ลูกชุบก็หันไปชวนน้องควายสำรวจโลกในบ่อน้ำ โดยมีเพื่อนกบช่วยหาข้อมูล การสำรวจบ่อน้ำสร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่ลูกชุบได้ทุกวัน ส่วนมิสก้า การฝึกมีความรุดหน้าขึ้นเรื่อยๆ กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น ทักษะในการปีนต้นไม้คล่องแคล่ว และสามารถปีนได้สูงกว่าเดิม แม่แมวส้มเคยมาดูมิสก้าฝึกซ้อมบ่อยๆ และชมว่ามิสก้าขยัน
เหมียวเหมียวเหมียว แม่จ๋า พวกเราขอไปดูมิสก้าฝึกซ้อมได้ไหม เราจะไม่ซนหรอก
น้องแมวสามตัวก็อยากมาดูมิสก้าทำการฝึกซ้อม แต่แม่แมวไม่อนุญาต เพราะยังเล็กเกินไป
จากวันเป็นเดือน การฝึกซ้อมของมิสก้าเข้มข้นขึ้น จนมิสก้ารู้สึกอ่อนล้า และรู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อไปทั้งตัว
มิสก้า ข้าให้เจ้าพักผ่อนได้ แล้ววันพรุ่งนี้เจ้าก็ต้องไปสมัครลงแข่งขัน เพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนแมวเด็กไปแข่งกีฬาโอลิมปิก ขอให้เตรียมตัวไปให้พร้อมนะ อีก 3 วันค่อยกลับมาเจอกันใหม่
มิสก้า ฉันว่าเธออาจจะเครียดก็ได้นะ เราลงไปเล่นในบ่อน้ำกันไหม เผื่อจะทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายขึ้น
แต่ผมเป็นแมว ผมไม่ค่อยชอบน้ำหรอก แต่ลองดูก็ได้ ช่วงนี้หน้าแล้ง อากาศร้อน น้ำในบ่อก็ไม่ลึก อาจจะดีก็ได้ ก็ไม่เลวนะ แต่ผมขอขึ้นไปบนบกดีกว่า มันมั่นใจกว่ากันเยอะเลย ขอบใจนะลูกชุบ ตอนนี้ผมรู้สึกผ่อนคลายสบายตัวแล้ว
หลังจากกินอาหารเย็น ทั้งสองตัวได้ยินเจ้าของฟาร์มคุยกันว่า ลูกควายดูซึมๆ ไม่ค่อยกินหญ้า เพื่อป้องกันไว้ก่อน จึงต้องแยกลูกควายไว้ในคอกตัวเดียว ตอนนี้คนงานกำลังไปตามหมอมาตรวจดูอาการ
เช้าวันรุ่งขึ้น มิสก้าไปถึงสถานที่รับสมัครตัวแทนแมวเด็ก ก็ได้พบกับลูกแมวสีขาว อายุรุ่นเดียวกันกับมิสก้า ทั้งสองตัวพอได้เห็นหน้ากัน ก็รู้ว่าต้องเป็นคู่แข่ง กรรมการรับสมัครนักกีฬาเป็นหมูใจดี ชื่อว่าลุงอู๊ด
การสมัครผ่านไปอย่างเรียบร้อย มิสก้าเห็นลูกแมวรุ่นเดียวกับมิสก้ามาสมัครแข่งขันเป็นตัวแทนแมวเด็ก ไปแข่งกีฬาโอลิมปิก 10 กว่าตัว เป็นครั้งแรกที่มิสก้าตระหนักว่า การแข่งขันครั้งนี้มีคู่แข่งที่มิสก้าจะประมาทไม่ได้ แม้ว่ามิสก้าจะฝึกซ้อมอย่างหนัก แมวตัวอื่นก็คงจะตั้งใจฝึกซ้อมเหมือนกัน มิสก้าคิดในใจว่าต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อความฝันของมิสก้าจะได้เป็นจริง